ถ่ายข้างในก่อนยังไม่ถ่ายข้างในเลย
แรกพบเธอ ไม่เหมือนดังเราแรกเจอ เหมือนว่าเธอ
ถ่ายข้างในก่อน
เคยพบเจอมาแสนนาน เหมือนคนรอ ได้เจอ คนที่ใจต้องการปาฏิหา
ถ่ายตรงนี้
ริย์นำเธอมา
ถ่ายตรงนี้กลับกลับแล้วยังไม่ถ่ายตรงนี้เลย
หรือไร
ถ่ายตรงนี้
แรกพบเธอ ถึงแม้เป็นเพียงแรกเจอ เสียงของเธอ
ขอ
ฟังคุ้น
ขอโทษนะพี่
มันเคย
ถ่ายตรงนี้
ชิดใกล้
ถ่ายให้เพื่อนดูกันกลับแล้วเพื่อนๆในเฟซคลิปสุดท้ายนะกลับแล้ว
ไม่มองใคร เก็บใจมาเนิ่นนานเท่าไร เพิ่งเข้าใจ เมื่อเรามา พบกัน
กลับวันนี้ครับผมกลับนะคลิปสุดท้ายนะครับกลับแล้ว
จะชาตินี้ จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิตผูกพัน
พอแล้ว